สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะครับสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นั่นเองนะก็อย่าลืมนะเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำแล้วก็ Toon United ด้วยนะจ๊ะติดตามเราได้ทุกช่องทางนะ Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok และก็ ไลน์ แอดแอดมาได้เลยนะชื่อเดียวกันทุกแพลตฟอร์ม Toon United featuring กับเจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะเอาวันนี้มาดูเรื่องราวของแฟรงค์ แลมพาร์ดตำนานนักเตะของเชลซีแต่ไม่ใช่ตำนานกุนซือของพวกเขาเนี่ยนะที่ล่าสุดว่างงานแล้วก็ตกเป็นข่าวของหลายต่อหลายทีมแต่นะนิวคาสเซิลแอสตันวิลล่านอริชซิตี้สุดท้ายก็ยังไม่รับงานยังคงว่างงานต่อไปนะโดยนิวคาสเซิลเนี่ยได้เอ็ดดี้ฮาวถูกไหมวิลล่าได้สตีเฟนเจอราร์ดนอริชได้ดีนสมิธเข้ามาคุมทีมแทนนะโดยเดอะซันนะสื่อจอมอื้อฉาวเนี่ยโอ้รายงานถูกหนึ่งข่าวจากสามสิบข่าวมันก็ดีใจแล้วเนี่ยนะออกมาจิกตีแฟรงค์แลมพาร์ดบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าไม่รับงานหรอกจริงๆไปสัมภาษณ์มาทุกที่นั่นแหละแต่ทีมเขาไม่เอานิวคาสเซิลเขาเลือกเอ็ดดี้ฮาววิลล่าเขาก็เลือกเพื่อนซี้อย่างเจอราร์ดส่วนนอริชซิตี้ที่หนีตายตกชั้นกระเสือกกระสนอยู่เขาเลือกดีนสมิธที่เพิ่งโดนปลดจากวิลล่าแทนที่แลมพาร์ดนะโดยเดอะซันบอกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยไปสัมภาษณ์งานมาหมดเลยที่วิลล่าก็ไปสัมภาษณ์งานมาด้วย แต่สัมภาษณ์แล้วแพ้ให้กับสตีเฟนเจอราร์ดไปส่วนที่นอริชก็ไปสัมภาษณ์มากับผอ.สโมสรอย่างสจวตเวปเปอร์สัมภาษณ์ผ่านออนไลน์อะไรแบบนี้นะพูดคุยกันโอเคลงตัวไหมนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเจ้าตัวพักร้อนอยู่แล้วก็ตัดสินใจว่า ไม่รับงานก็แล้วกันข่าวมันออกแบบนั้นแต่เดอะซันบอกว่าไม่ใช่เขาไม่รับงานสุดท้ายกลายเป็นนอริชที่สนใจในปรัชญาการทำงานแล้วก็ประสบการณ์ของดีนสมิธในการรับเข้ามาทำงานเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของนอริชเพื่อพาทีมหนีตายมากกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองอ่ะ ก็ฟังหูไว้สิบห้าหูก็แล้วกันนะข่าวจากเดอะซันเดี๋ยวจะนำมารายงานเพราะหลายๆสื่อก็บอกอุ้ยแลมพาร์ดไม่รับงานนู่นนั่นมีเดอะซันเจ้าเดียวนะที่ออกมาบอกว่าไม่ใช่ไม่รับงานแต่ทั้งนิวคาสเซิลทั้งวิลล่าทั้งนอริชเขาไม่เลือกแลมพาร์ดซะอย่างนั้นนะอ้าวก็นำมาฝากกันอัพข่าวกันเรื่องของอนาคตแฟรงค์แลมพาร์ดยังคงว่างงานต่อไปนะจ๊ะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงาน Toon United ทุกคนด้วยเนาะในทุกช่องทางเลยฝากไปด้วย Toon United featuring กับเจ๊ดำแบบนี้ทุกวันนะจ๊ะพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ